โอ้ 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 ได้แล้ว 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 โอ้โห ปลาค้าว ปลาค้าว ปลาค้าว
ปลาตะเพียน นางพญา ปลาโคด ปลาเก้ง ปลาปาก
คนเขียวนี่มาบ่ทันได้ปรุงบอกแล้ว แล้วบ่อยากมาเนี่ยแหละเอ้ย เฮ็ดปุ๋ยหมัก